ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็นำ ท่านผู้ชมนะครับมาดู แหล่งอาหารนะครับแหล่งอาหาร สำหรับเลี้ยงสัตว์นะครับ ซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับมีเยอะแยะมากมาย ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ อาหารก็หาง่ายสักนิดหนึ่ง หลังจากที่เกี่ยวเสร็จแล้วนะครับก็ บรรทุก นะครับ ใส่รถเพื่อที่จะนำไป เลี้ยงสัตว์นะครับ ก็เป็นอย่างนี้ทุกวันเลยครับเป็นกิจวัตรประจำวัน ตอนเย็นๆนะครับ ตัด เกี่ยวเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปให้ วันพรุ่งนี้ นะครับ วันพรุ่งนี้ตอนเย็น สำหรับเป็นอาหารมื้อเย็นนะครับให้กับ ลูกๆนะครับที่ตอนนี้กำลังรอ อาหารนะครับ ซึ่งคุณภาพของอาหารนั้นนะครับเป็น แหล่งอาหารตามธรรมชาตินะครับ ไม่มี สารเคมีนะครับที่เจือปน เป็นแหล่งอาหารที่ให้ประโยชน์นะครับกับลูกๆเพราะฉะนั้น ปลอดภัยนะครับในเรื่องของมลภาวะปลอดภัยในเรื่องของ มลพิษต่างๆนะครับเป็น หญ้าที่เกิดขึ้นเอง ตามธรรมชาตินะครับก็ นี่แหละครับชีวิตของเกษตรกร ทุกวันนะครับ ชีวิตประจำวันเป็นอย่างนี้แหละนะครับ